สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดิว อริสรา ร่ำไห้เปิดใจ รับเคยถูกเบนซ์ เดม่อน เอามาม่าร้อนๆราดใส่ คนในบ้านไม่เคยห้าม ทุกครั้งที่มองแผลเก่าปมในใจก็เกิดขึ้น จึงได้ลุกขึ้นมาโพสต์ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิว อริสรา ทองบริสุทธิ์นักแสดงชื่อดัง ได้โพสต์คลิปชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับมาเก๊าแปดแปดแปด ซึ่งตนเองต้องขอโทษทุกคนจากใจจริงที่ได้รับผลกระทบจากการโพสต์ของตนเอง โดยเรื่องที่ตนและครอบครัวมาถึงไต้หวัน ซึ่งได้วางแผนตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว ที่จะมาที่นี่ในช่วงที่อยู่ไต้หวันนั้น ช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาก็ได้ทราบข่าวว่าหนึ่งในครอบครัวสี่บอเพิ่งจะมีการมั่นและแต่งงาน พอตนทราบข่าวความทรงจำหลายๆที่เคยมี มันก็ผุดขึ้นมา ซึ่งพยายามลืมมันไปในความทรงจำที่บ้านหลังนี้ทำกับดิว มันก็ตีกลับขึ้นมาจนทำให้ตนโพสต์ข้อความแชร์พฤติกรรมกลุ่มสี่บอลงไปโดยตลอดหลายปีที่คบกับแฟนเก่าในตระกูลนั้น ตนถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้งตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งดิวโดนคนเชื่อว่าเบนซ์ทำร้ายร่างกายและจิตใจมาโดยตลอด ซึ่งมันเป็นแผลในใจที่ใหญ่มาก มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเราฝังลงไปลึกในสิ่งที่โดน ขณะที่โดนนั้น ทุกคนในครอบครัวไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตนเลย ไม่มีแม้แต่การห้าม ในตัวบิ๊กนั้นบางเรื่องตนไม่ได้ทำอะไร กำลังจะกินมาม่าก็ถูกเอามาราดใส่หัว ขณะที่ยังร้อนๆ แล้วไม่มีใครห้ามสักคน พอเห็นเรื่องราวคนกลุ่มนี้ เลยต้องโพสต์ลงไปโดยไม่ได้ไตร่ตรองดีว่าสุดท้ายมันจะมีผลกระทบอะไรมากมายขนาดนี้สิ่งที่ตนทำลงไปต้องบอกว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องที่เปิดโปงพูดถึงกรณีมาเก๊าแปดแปดแปดในครั้งนี้ทำให้ในคืนวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงออกมาพูดในความรู้สึกความเจ็บปวดที่ถ่ายทอดออกไปแบบนั้นคนที่คิดว่าตนกำลังพยายามแบล็กเมล์เพื่อเอาเงินหรือสามีทำธุรกิจเดียวกันนั้นขอชี้แจงว่าตอนนั้นตนถูกกระทำเจ็บช้ำตลอดเวลา อีกทั้งตนไม่มีความกล้าพอที่จะพูดและแจ้งความ ถ้าใครที่ถูกกระทำก็คงเข้าใจในสิ่งที่ตนเป็น ทุกวันนี้ตนมีความสุขกับชีวิตครอบครัวดี แต่ปมในอดีตขณะที่ตนส่องกระจกและเห็นแผลเป็นที่ใบหน้าบางครั้งมันก็ตีกลับขึ้นมา มันคือเหตุผลที่ตนออกมาทำไม่อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานา เพราะทุกคนรู้ความจริงจากปากตนหมดแล้ว ตนมีหลักฐานทั้งหมดว่ามันเป็นอย่างไร ทั้งนี้ดิวได้เปิดรูปจากมือถือตอนโดนทำร้ายมาก่อน โดยเป็นแผลที่หน้าผาก เจ้าตัวย้ำว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นทางบิ๊กเชื่อว่าเฮียเบนซ์ไม่ได้ทำร้ายพี่ดิว ทั้งที่เขาอยู่ในเหตุการณ์รับรู้ทุกอย่างตอนนั้นถ้าเขาไม่ทำอะไรก็น่าจะช่วยตนสักนิด แต่ก็ไม่มี ส่วนประเด็นเรื่องเงินที่พูดว่าตนไม่ได้จึงออกมาแชร์นั้น โดยได้โชว์แชทติดต่อตนมาว่าถ้าอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกแล้วกัน โดยมีการเคลียร์ซึ่งตนได้ตอบความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ทั้งนี้ตนยังมีหลักฐานที่ยังไม่ได้ออกมาพูด ตอนนี้ตนมีความรักที่ดี ใจเข้มแข็งจนทำให้กล้าออกมาทำเรื่องแบบนี้ เลยอยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงหลายๆคนที่กลัวถูกกระทำแบบนี้ในอดีต หรือตอนนี้ไม่กล้าที่จะรักตัวเอง สุดท้ายแล้วการออกมาทำอะไรเพื่อตัวเองจะทำให้ไม่มีแผลใจแบบตนอีก และพวกเขาไม่ใช่ตัวคนเดียว มันยังมีใครอีกหลายคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือมีกฎหมายช่วยในสิ่งที่เราถูกทารุณกรรมทางร่างกายและจิตใจ และทำให้ดีขึ้น อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบดิวนะคะ สำหรับประเด็นสามีของตนนั้นขอย้ำว่าเขาไม่เคยทำธุรกิจใดๆที่ผิดกฎหมายทั้งในอดีตและตอนนี้รวมถึงอนาคตด้วย โดยสามีตนนั้นมากรุงเทพเพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ก่อนที่เขาจะเข้าไปเรียนเรื่องทำอาหาร เมื่อเรียนจบก็กลับไปที่ไต้หวันเพื่อทำธุรกิจร้านอาหารที่ประสบผลสำเร็จทั่วโลกในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามีของตนได้กลับมาที่เมืองไทยเพื่อเสี่ยงโชคและลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเมื่อโควิด สิบเก้า ระบาดเขาก็ได้คบหากับตน วันนี้อยู่ในฐานะคนรักสามีและพ่อของลูก เขาไม่เคยตัดสินใจที่จะทำอะไร ซึ่งจะนำไปสู่การทิ้งตนไว้สักวัน เขาไม่เคยห่างจากตนเลยสักวัน แน่นอนว่าเขาอาจจะพบปะกับคนมากมาย แต่พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันในกลุ่มสี่บอ แต่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆเลยของอีกฝ่าย ความสัมพันธ์ใดๆที่ถูกโยงลากมา แค่รู้จักกัน มันไม่ใช่เรื่องจริงในสิ่งที่คนพูดกัน ส่วนเรื่องคลิปวิดีโอของสามีที่มีการโพสต์ว่าตำรวจมาขับรถนำ ซึ่งคนรักของตนโพสต์เองทั้งสามคลิป เกิดขึ้นในประเทศไทยแค่คลิปเดียว โดยคลิปนั้นเขาไม่รู้เรื่องอะไร ตอนนั้นเขาเป็นคนต่างชาติ เข้ามาพักในโรงแรมโรงแรมหนึ่ง แล้วในแพ็กเกจนั้นมีตำรวจมารับ และไปส่งที่สนามบินอยู่ด้วย ซึ่งตนไม่ได้อยากให้การกระทำนี้มีผลกระทบต่อใครก็ตาม แต่ต้องการยืนยันว่าสามีของตนไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล และไม่ใช่คนที่จะมากระทำอะไรแบบนี้ เรื่องนี้มีหลักฐานทุกอย่างที่โรงแรมแจ้งมาถ้าเรามองว่าเขาเป็นคนต่างชาติ ก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำผิดกฎหมาย เพราะตำรวจมารับผ่านแพ็กเกจของโรงแรม เขาก็โพสต์เองจึงไม่ใช่จุดประสงค์ที่จะทำผิด เพราะเขาไม่รู้จริงๆ ส่วนอีกสองคลิปนั้นเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ เป็นสิ่งที่คนรู้จักจัดการทำให้ สุดท้ายตนเชื่อว่าได้ตอบคำถามทุกคนไปหมดแล้ว และอยากจะบอกว่าเจตนาของตน ไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ หากทำใครเดือดร้อนและไม่ได้ทำความผิดต้องขอโทษจริงๆ ตนต้องขอโทษสามี เพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมเราถึงโพสต์เรื่องแบบนี้ไป และต้องโดนกระแสสังคมกระทบใส่ด้วย พร้อมกันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจทั้งเรื่องความปลอดภัยความรู้สึก ขอบคุณที่ยังไม่ปล่อยมือกัน ตนหวังว่าสิ่งที่ทำลงไปกฎหมายไทยจะนำพาความยุติธรรมสู่สังคมโดยเร็วที่สุด โดยเจ้าตัวได้เขียนโพสต์ข้อความในโพสต์ว่า ทำไมเขาจึงอยู่ได้อย่างมีความสุขตลอดมาในเมื่อที่ผ่านมาดิวหมดศรัทธาในชีวิตและต้องอยู่อย่างหวาดกลัวจากแผลในใจของดิวเองทำไมดิวจึงต้องไปหาหมอกินยาเพราะนอนไม่หลับทุกๆคืนและมีอาการหวาดผวาแค่เพียงเพราะดิวเดินผ่านคนที่จะแค่ยกมือขึ้นมาลูบหัวจนต้องเข้ารักษาพบหมอจิตแพทย์ในเมื่อพวกเขาสามารถมีงานแต่งที่ยิ่งใหญ่จัดงานรื่นเริงทั้งๆที่ที่เงินที่ได้นั้นมาจากผลประโยชน์ที่ทำเรื่องผิดกฎหมาย ที่ผ่านมาดิวรู้สึกชีวิตดิวไร้ค่าและไร้ประโยชน์มาโดยตลอดแต่ในวันนี้ดิวขอไม่ใช่คนนั้นอีกต่อไปดังนั้นหลังจากนี้ดิวจะให้ทนายความขอให้ดิวตรวจสอบเรื่องราวและระยะเวลาและข้อจำกัดทางกฎหมายในเรื่องการโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจนะคะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ